กลุ่มอาชีพสตรีบ้านวารีอุดม ตั้งอยู่ที่บ้านวารีอุดมหมู่ที่ หก ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เดิมกลุ่มอาชีพสตรีวารีอุดม มีการจัดตั้งกลุ่มเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้รับงบประมาณตามโครงการสัมมาชีพชุมชน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม และได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานจำนวน เจ็ด ราย โดยมีนางมณีรัตน์กำทอง เป็นประธานกลุ่ม มีการพัฒนาอาชีพด้านการสานตะกร้าพลาสติก จากการดำเนินกิจกรรมกลุ่มมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมียอดจำหน่ายตะกร้าพลาสติก ไม่แน่นอนและมีผลกำไรค่อนข้างน้อย เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องอาศัยทักษะเฉพาะตัวเพื่อให้เกิดความสวยงาม และใช้เวลาค่อนข้างนานในการผลิต กลุ่มจึงได้มีมติพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่ม คือการทอพรมเช็ดเท้า ซึ่งมีเครือข่ายการจำหน่ายภายในตำบลและมีตลาดที่แน่นอน มีทักษะกระบวนการทอไม่ซับซ้อน สามารถเรียนรู้วิธีการผลิตได้ง่าย โดยกลุ่มมีวิทยากรประจำกลุ่มคือ นางสุดใจ กุลเมืองโดน เป็นวิทยากรในการฝึกทักษะทอพรมเช็ดเท้าให้กับสมาชิกในกลุ่ม ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม ใช้ต้นทุนเดิมของกลุ่ม และมีการรวมหุ้นเพิ่มเติม เพื่อให้กลุ่มอาชีพสตรีวารีอุดม มีการสนับสนุน ซื้อเศษผ้าสำหรับทอให้กับสมาชิกในกลุ่ม โดยให้สมาชิกจัดหากี่ทอผ้า ซึ่งใช้ต้นทุนน้อย เครื่องทอ ซึ่งใช้ต้นทุนสูงขึ้น มาทอพรมเช็ดเท้าด้วยตนเอง จึงส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่ม จัดทำโครงการเพื่อของบประมาณ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ยืมเงินเพื่อนำมาใช้เป็นทุน ตั้งต้นในการซื้อวัสดุอุปกรณ์สำหรับทอพรมเช็ดเท้า เมื่อสมาชิกทอพรมเช็ดเท้าได้ ก็จะส่งใช้เงินยืม ให้กับกลุ่ม โดยการรับผ้าไปทอหนึ่งกิโลกรัม มีการคืนกลุ่มหนึ่งผืน เพื่อให้กลุ่มสามารถนำไปจำหน่ายได้ทุนกลับมา เกิดทุนหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนตั้งแต่เดือนละ ห้าร้อย บาท ถึง สามพัน บาท ต่อเดือนเลยทีเดียว จากการประกอบอาชีพเสริมในเบื้องต้นส่งผลให้สมาชิกกลุ่ม มีรายได้จากการทอพรมเช็ดเท้า ช่วยให้เพิ่มรายได้แก่ครัวเรือน ถือเป็นการสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้แก่ครัวเรือน สมาชิกในครัวเรือนได้มีกิจกรรมร่วมกันรวมไปถึงกลุ่ม สามารถสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน นอกจากนี้ กลุ่มสตรียังมีเป้าหมายในการส่งเสริมการทำอาชีพเสริมให้ครัวเรือนแล้ว ยังส่งเสริมกิจกรรมการออมในครัวเรือนด้วยการกำหนดข้อบังคับให้คนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มต้องเป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวารีอุดมด้วย สมาชิกทุกคนจึงมีการออมเงินเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ครัวเรือนด้วยเช่นกัน กลุ่มสตรีวารีอุดมได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมงานพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านนี้มีรัก ปลูกผักปลอดภัย และกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งดำเนินขับเคลื่อนร่วมกับผู้นำชุมชน เป็นจุดคิกออฟของตำบล งานจิตอาสา ภายในหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ ร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม กิจกรรมตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนผู้ด้อยโอกาสในตำบล การขับเคลื่อนงานต่างๆ ภายในหมู่บ้าน กลุ่มอาชีพสตรีวารีอุดมก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่อยมา ถือว่าเป็นอีกแรงกำลังในการพัฒนาหมู่บ้าน
ครับพ่อสุบินล่าผ้าพันครับ ตำพรมเช็ดเท้ามาประมาณสามปี ตำอ่ารายได้
เป็นรายได้เสริม
เพื่อเป็นรายได้เสริมของครอบครัวนะครับเนาะบ้านนี้ก็ เพื่อให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนพ่อได้แก้ไขแก้ขัด รายได้ตื่มกันไปครับ
แม่พิสมัยศรีลาอ่อน เฮ็ดผ้าเช็ดเท้านี่ก็ดีอยู่ดอก ดีเบิดละหมู่ก็ว่าดีคือกันนั่นล่ะผู้เขาเจ้าดีเขาก็เจ้าก็ดีผู้เขาเจ้าเฮ็ดก็เฮ็ดนำหลายคนอยู่ ก็ดีอยู่เขาเจ้าก็ว่าเออพอเฮ็ดอยู่ดอกเฮาส่ำนี้ก็เฮ็ดไปนั่นล่ะของก็บ่แม่นแนวหนักก็บ่แม่นแนวเบา แต่ว่ามันหังพอเฮ็ดได้ถ้าว่าสินั่งเฮ็ดอยู่ประจำมันก็บ่ได้เฮาต้องไปออกกำลังกายแน่นะก็ได้ไปสละก็ไปมาแล้วก็มาเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะฮกอยู่จั่งซี้ล่ะบ่เปลี่ยนดอกบ้าน ก็เฮ็ดตัวเนาะ ก็เฮ็ดอยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดในกลุ่มคันว่าในกลุ่มอยู่ของอยู่กลุ่มของไผของมันบ่ได้เข้ากลุ่มบ่อนเดียวกันนะ ถ้าเป็นบ่อนเดียวกันก็สิไคอยู่ดอกแต่ว่าก็เฮาก็ไปเฮ็ดไผเฮ็ดมันก็จะโง่มาหากัน ยามประชุมก็ไปซุมนำกันก็อธิบายอันนั้นอันนี้อันนั้นมันได้น้อยมันได้หลายนี่ล่ะสิฮู้คักๆคือว่าลงทุนมานี่คือห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอยู่นี่ลงทุนมา แล้วก็บ่ได้จ่ายเพิ่นหรอกเพิ่นสิเอาผ้าคืนนั่นนะก็ให้เพิ่นไปตามนั้น ประโยชน์แนวเฮาได้เนี่ยเฮาเฮาก็ได้จังซี่แล้วเฮาก็ ทอผ้าเนาะเฮาก็ไปขายแม่นบ่ล่ะไปขายไปส่งเพิ่นก็เอาเงินมาให้เฮาเฮาก็ได้ซื้อนั่นซื้อนี่มาไว้กินมาไว้ใช้นี่แหละ หาจังซี่ล่ะเพราะว่ามันไปหาแบบเวียกงานหนักๆบ่ได้แล้วก็อยู่จังซี่เฮาก็เฮ็ดงานเบาๆเฮ็ดเบาๆไปก็ ยามเมื่อยก็ออกไปก็ไปคุยกันคุยกันจังซั่นจังซี่กลับมาก็มาเฮ็ดคือเก่าเอาไปขายเฮาก็ได้เงินมาเฮาก็ได้เงินใช้ ใช้ก็ใช้ซ้ำผู้เฒ่าใช้นี่ล่ะบ่ว่าได้ไปซื้อหยังดอกบ่ได้ซื้อปุ๋ยซื้อหยังจักอย่างดอก ซื้อกินธรรมดานี่ล่ะก็ได้ดีอยู่ได้ซอยอยู่ก็พออยู่พอกินไปก็อันนั้นแน่อันนี้แน่ เนี่ยแต่กินก็บ่มีแต่อย่างเดียวเนาะก็ไปขายผักกันหยังเนาะก็เออเสริมกันไปนะ เป็นว่าอาชีพเสริม